เฮลโลทุกคน กราบสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องเนาะมื้อนี้สิมาแกงเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง <laughs>
เบิ่งเราเขาเจ้าครับ เจ้าทำมาเบิ่งอยู่นี่
แม่นลงมาเบิ่งนำ
เจ้ามาผู้เดียว
แม่น
เออเอื้อยดิ
เพิ่นเบิ่งอยู่ปากเซ
เออเอาเอาหกสิบเลย เท่ามาเบิ่งซอย
นี่พี่น้อง
เจ้าก็เอาซะ
ว้า
ผมว่าเท่ามันอยู่เวียงกันนะ เท่าเป็นหน่วยนี้ อันนี้นี่เจ้าเจ้าเอาใส่คือบ่เท่าเห็นขนาดนั้นตัวนี้ใส่
เอามาหลายมื้อแล้วพี่น้อง แต่ว่า
เออเจ้าเจ้าเห็นมันมัน
บ่ทันได้ บ่ทันได้ขูดล้างเนาะ
เอาไปเห็นแล้ว
รู้สึกว่า มันจะ
มันมาตัวนี้อีก
มันจะเป็นหมอกขาวๆ
เห็นแย่งกันนะบัดนี้นะโอ้ย
เบิ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งนะแบบ เขาเจ้าขุดเอายาวอีหลี
เดี๋ยวกดกดเอานี่มานำด้วย
เห็ดปวกนี่ ง่ายก็คือตอนเก็บเด้อพี่น้อง
เป็นยังมาเอามื้อนี้
ยากก็คือตอนล้าง
เพราะว่า มื้ออื่นเอาลงตลาดแต่เช้า
เออ
ลูกค้ามันมาซื้อตอนแต่เช้าได้
ขายแต่เช้าบ่
อดทน โมเมนต์จะขายมันก็ขายมันก็บ่ได้ สบายดีแม่ โดย มาเอาสินค้าหน่อย โอ้ย ปะเนาะไปมามาอยู่ในนี้
เอาขึ้นมาแต่บ้านย่าเอาให้ <laughs> เขาเจ้าได้หลายเลยเพิ่นเลยเอาให้
อีปูนามากุซื้อ
<laughs>
มาแกง คือแม่ชอบกิน มื้อเช้า ซื้อ
อยู่ตลาดก็แพงๆเนาะ
แกงมัน
<laughs>
โอ้แต่แม่เดียวกันนั่นแหละ คันมื้อเช้ามาเอาไปกินเลยเช้า
คือฝนสิตกนี่พี่น้อง
มาแต่เช้ามันก็บอกเป็นอีกที่ห้าก็ต้องเจ็ดโมง ของผู้เดียวได้พอบ่มีผู้เผาห่านสัก
อืม
ปะห่าน ได้หกเดือนเลยดิ
<laughs>
อันนี้ อันนั้นมันบ่มีบ่ ผสมกันบอกจะเอา เขาบอกอันนี้ตัวซี่นี่จ้ะ แถวนี้มีซี่นี่จ้ะมันบ่พอกันแบบนี้ เจ้ามันได้ห้าแล้วมันยังพอ เจ้าก็ลุกขึ้น พ่อเฒ่าก็ลุกขึ้น นี่ ผมพ่อเฒ่าบอกสอนหนึ่งสองสามสี่ห้า หรือพ่อเฒ่าก็ส่งบ่พอพ่อเฒ่าก็ถามเอาแล้วพ่อเฒ่าบ่เอา
เมนูมื้อนี้คือสิแกงหั้นแหละพี่น้อง
ซื้อไปขายมันไปซื้อ ที่บ้าน
บ่รู้สิเฮ็ดแนวใด
ผู้
ที่จริงก็อยากกินอั่น
เห็นบ่จะได้ล้านๆบ่ได้เลยคนจะได้เงินนี่ต้องต้องซื้อผู้ซื้อมามันก็ต้องเสียเงินผู้ที่เอาล้านๆมันก็บ่บ่ได้ต้องให้ค่าเท่ากันมันเป็นผู้ขายเขาเข้าใจบ่แม่นเจ้าซื้อมันไปโลกของหมู่ไปบ่รวยซ้ำลุกขึ้นพ่อเฒ่าจักซื้อเด้พ่อเฒ่า
ปิ้งตำป่นเนาะ อื้อ ฟ้าวล้างก่อนพี่น้องเบิ่งข้างหลังนะฝนสิตกแล้ว
เฮ็ดคลิปทันได้ยินเสียงเด็กน้อยไห้
<laughs> ล้างเห็ดนี่ก็ต้องแบบเป็นคนที่ใจเย็นเด้อพี่น้อง ขูดแล้วมันจึงแบบตีนเพิ่นยังยาวแบบนี้ <laughs> คันใจร้อนแล้วแม่นแบบขาดโลด เนี่ยเห็นบ่พี่น้องขาดแล้วเอามาใส่ตู้เย็นน่ะหลายมื้อแล้วพี่น้อง บ่ได้เอาออกมาเฮ็ดกินลมมาแล้วมื้อนี้ก็ตอนกลางเว็นก็ร้อนร้อนพี่น้อง คือฝนสิตกนี่แหละอืม แบ่ก็เริ่มเอิ้นหาหมู่แล้วพี่น้อง เพราะว่าฝนสิตกเด้ ฝนสิตกเด้ มันย้านฝน ยังวันนี้มาญ้อนอันเห็ดมัน มันอยากมีกลิ่นแหน่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง แบบคล้ายๆคือเห็ด เห็ดแบบมันกำลังสิเน่านะแพงเด้อพี่น้องดอกจุ่มๆแบบนี้ บ้านพี่น้องโลเท่าใดเลยเนาะ อยู่ลาวนี่สองแสนสามแสนพี่ละพี่น้อง ดอกบานก็สิอีกราคาหนึ่งเนาะ ดอกจูมก็อีกราคาหนึ่ง ส่วนมากเพิ่นนิยมกันกินดอกจูมมันพี่น้องมันแซ่บ แซ่บกว่าดอกบานแต่ว่าคันได้หลายๆก็ดอกบานก็เอาไปนึ่งพี่น้องอืมเสียดายตัวที่มันอัน ตัวที่มันอันนี้พี่น้อง ตัวที่มันเน่า อืม ขึมคักขึมแน่แหละ อันนี้แช่น้ำไว้เด้อพี่น้อง แช่น้ำไว้อันได้สักพักเลยเนาะ พอให้ขี้ดินเพิ่นนั่นมันเปื่อยออกมันจึงล้างง่าย อืม เสียดายแต่มัน มันบ่ค่อยอยากอันนี้แหละพี่น้อง <laughs> มันเปื่อยๆเนาะ แต่ว่าล้างออกดีอยู่ได้จ้ะพี่น้อง แบบเราแช่น้ำไว้นะแกงก็ได้กินหลายเทื่อแล้วพี่น้อง คิดว่าสิอันสิจี้ตำป่นเนาะมื้อนี้ พี่น้องอยู่ฝั่งไทยพูดแบบพี่น้องคนลาวเราที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็ได้กินแล้วบ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าบางทีแบบผู้ใดมีพี่น้องอยู่ลาวจั่งซี้ได้หลายเนาะพี่น้องก็นึ่งเนาะนึ่งใส่ถุงแล้วก็ฝากไปฝั่งไทยก็ได้คือกัน อืมยุงอืมอยู่เวียงอยู่เวียงน่ะมันสิมีอีกเห็ดเห็ดปวกซำเหนือพี่น้องคล้ายๆเห็ดมันมันบ่คือกันกับเห็ดอั่นปวกบ้านเราเลย น่าจะเกี่ยวกับแบบว่า ดินบ่คือกันพี่น้อง ดินบ่คือกันแล้วก็แบบเห็ดอิหยังก็บ่คือกันเนาะ นี่เห็ดปวก อยู่บ้านหนูมันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง ลางคนก็สิว่าเห็ดตาบ ลางคนก็สิว่าว่าเห็ดตาบเนาะอันนี้นะ แต่ว่าอยู่บ้านหนูนะมันสิมีอีกเห็ดตาบพี่น้อง เห็ดตาบก็คือมันจะใหญ่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ แบบดอกแบบโอ๊ยใหญ่กว่าฝ่ามือก็มีพี่น้อง ใหญ่กว่าฝ่ามือก็มี ถ้าดอกใหญ่ๆแล้วเพิ่นสิเอิ้นเห็ดตาบเนาะ ถ้าดอกน้อยแล้วเพิ่นเอิ้นเห็ดปวก อืมหมุนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่อยากล้างเห็ดปวกง่ายๆลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง อันเราขูดเพิ่นแล้วเนาะ แช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำไว้ บางคนเพิ่นก็ใส่เกลือเนาะ แต่ว่าเราแช่เราลืมใส่เกลือฝนก็บ่ตกซ้ำพี่น้องเอ้ย กะว่าสิล้างจักสองสามน้ำพู้นแหละทุกคน เห็ดนี่คันเราล้างบ่เกลี้ยงนี่แบบจะกินบ่แซ่บเลยได้ทุกคน มัน มันสิแยะเนาะเบิ่งพี่น้อง ว้าว ดังไฟอุดเจ้าของอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราสิแกงใส่ผักติ้วนะ แกงเห็ดนี่ก็ต้องใส่ส้มเด้อพี่น้องที่จริงผักติ๋วแดงนี่มันบ่แซ่บเท่าอันส่ำผักติ๋วขาวเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีเนาะ เราก็เลยเอาผักติ๋วแดงมาเลย มันหมายนำโดนใหม่ ถ้าผู้ใดบ่มีผักติ๋วกะ คันมีส้มอันอื่นใส่ก็ใส่ได้พี่น้องแต่บางคนเพิ่นแกงเห็ดปวกกะใส่ใบยะนงยะนางเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราบ่มักใส่นะ รู้สึกว่าแบบมันใส่หลายอย่างโพดมันก็บ่แซ่บนี่พี่น้อง ผัก ผักนางตู่ หอม อุ๊ย พี่น้องมื้อนี้สิอันหมักพริกนี่เราสิแบบว่าบ่ได้ตำเนาะ เพราะว่าครกอยู่ในเรือน เดี๋ยวเราสิเอาใส่แบบนี้เอา ก็รู้สึกว่าช่วงนี้แบบท้องบ่ดีพี่น้อง เป็นกระเพาะเนาะ ก็เลยว่าบ่อยากกินเผ็ดปานใดใส่พอตกแต่งให้มันมีสีสัน <laughs> ป้าพี่น้องเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหลายเติบ เห็ดปวกนี่กินดิบบ่ได้คือเห็ดอัน คือเห็ดเพาะเด้อพี่น้องเราต้องต้มให้สุก นี่ บ่มีดอกใดที่สิผ่าเลยเพราะว่า กินเป็นแบบ แกงเป็นดอกแบบนี้เลย โอ้หลายเติบพี่น้อง ตอนตอนเริ่มแบบเรียนเฮ็ดกับข้าวตอนแรกนะพี่น้อง แกงเห็ดเนาะบ่รู้ว่าใส่น้ำน้อยน้ำหลาย แกงตอนยังน้อยน่ะบอกเลยว่า ใส่น้ำหลายแล้วแบบมันอันนี้หั้นนะ ที่จริงแบบเราบ่รู้เนาะพี่น้อง เพราะว่าต้มไปแล้วน้ำเห็ดเพิ่นสิออกมาเราบ่ต้องใส่หลาย แกงแกงตอนยังน้อยแล้วแบบป๊าน้ำตกลวงเลยพี่น้อง <laughs> ผู้ใดเคยเป็นแหน่เนาะ แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดกับข้าวเป็นนะพี่น้องบ่ว่าไปอยู่ไสเนาะ บอกโลดว่า บ่ลำบาก แบบเรารู้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ เวลาเราไปอยู่หม้องอื่นเนาะ แต่งข้าวแต่งน้ำ กินเองพี่น้อง บ่ต้องยากซื้อเพิ่น อันนี้สิใส่ปลาแดกตะตวงๆพี่น้อง ปลาแดก ปลาแดกตวง อืม กลิ่น สุดยอดเลย จนมืดแล้วพี่น้อง <laughs> ยังบ่แล้ว พอดี พอดีแกงกินแลงเลย ผักติ๋วนี่เราจะใส่ลงไปตอนต้มเลยทุกคน มันสิได้ส้มๆ แกงเห็ด บ่ว่าเห็ดหยังก็ตามพี่น้อง ถ้าว่า แกงนี่ก็ต้องใส่ผัก ส้มส้มส้มแบบนี้นำเนาะ แต่ส่วนมากหนูแกงอยู่เวียงน่ะบ่ค่อยได้ใส่ส้มพี่น้อง เพราะว่า มันบ่ค่อยมีผักติ๋วเนาะ บ่ค่อยมีผักติ๋วขาย แต่ถ้าว่าอยู่สวรรค์นี่เออ เพิ่นมีขายหลาย บ่แน่ใจว่าเพิ่นบ่บ่มีบ่หรือแนวใดหั้นนะ แต่ว่าคันอยู่สวรรค์น่ะมีพี่น้อง บางทีแบบเราซื้อเห็ดแล้วเพิ่นสิแถม แถมผักติ๋วให้เลยเนาะ ป้าพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้มันเห็ดเฮาก็สิสุกแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ที่จริงใส่น้ำบ่ได้หลายได้นี่ แต่ว่าต้มๆไปแล้วแบบน้ำเห็ดมันสิออก มา เดี๋ยวมาเกียมแกงกันพี่น้องบัดนี้ เสียงเขียดฮ้อง <laughs> นี่ทุกคน ใส่มะเขือ ใส่มะเขือฉบับคนเป็นกระเพาะ <laughs> อืมหอมเด้อพี่น้องเห็ดปวก ใส่ปลาร้า ส่วนมากนี่พี่น้อง อันตอนยังน้อยเนาะ คันว่าเฮ็ด คันว่าปลาแดกแล ยามจักหน่อยนี่แหละพี่น้อง ก็สิฮอดยามนานี่เนาะ อีพ่ออีแม่เพิ่นสิเฮ็ดโต่ง เฮ็ดหลี่อะนะพี่น้อง ไว้ เพื่อแบบว่าลัดปลา ยามมีปลาซิวน้อยหลายๆเพิ่นก็สิเอามาเฮ็ดอัน เฮ็ดอันอิหยังก็เฮ็ดปลาแดกไว้พี่น้อง เฮ็ดปลาแดกไว้กินเนาะ แล้วก็สิบ่ได้ซื้อเลยทั้งปี อื้อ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 ผงนัวจ้า โอ้พี่น้องใส่ปลาแดกลงไปเลยแบบ กลิ่นมันหอมเตะดัง ลางคนเพิ่นมักแบบขมๆกะเอาผักใส่นะพี่น้องมาใส่ ใบอันยอดมะระนะพี่น้อง แซ่บคือกัน ผู้ใดมักแบบขมๆ ส่วนมากแบบคันแกงทางบ้านแหละ คันมีผู้เฒ่ากินนำเพิ่นสิมักกินแบบนั้นเนาะอืมนัวปลาแดกเลยเบิดอันหนึ่งแหละอันหนึ่งอยู่พี่น้อง เบิดเจ็บอัน <laughs> เบิดฮ้อนในแล้วก็มาเจ็บกกลิ้น กกลิ้นน่ะเป็นตุ่มอีกแล้ว นี่ ผักอีตูเลยจ้า ซิกเนเจอร์ แกง ขึ้นชื่อว่าแกงนี่ขาดผักอีตูไปบ่ได้เลยพี่น้อง อืม แซ่บแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะไปจัดจานกินข้าวบัดนี้ เริ่มมืดแล้ว เริ่มหิวข้าวแล้ว มาเด้อบัดนี้พี่น้อง อันนี้แม่นหยังอันนี้
ลาบลาบไก่
ลาบไก่ อันนี้กับข้าวฝีมือแม่ แม่ค้า
ลวกผัก
<laughs> อันนี้ก็กับข้าวฝีมือแม่ค้า อันนี้ฝีมือหนูเองจ้า ซิมเบิ่งดูเสวย ซิมแล้วบอกแกงเห็ดซิมเบิ่งดู ซิมให้ เอฟ ซี เบิ่งดู
ซีมก็แซ่บแหล้ว ดอกใหญ่ๆนะ
เอาเลยดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆก็บ่ตัดอีก มันสิได้กินแบบได้รสชาติคัก สะอ่อนบ่แม่ กินแกงเห็ดปวกมามา
แซ่บได้มาเด้อ
แต่กินได้
มามาพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศอันน่ะบ่กินบ่นะสาวกระโปรงเหียนนะ บ่มาซิมหวะ มาซิมเบิ่งดูนี่
ซีมซีมซีม แซ่บได้
ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งได้พี่น้อง เพราะว่ามันออกปีละครั้ง ยังบ่ทัน ยังบ่ทันสดซ้ำแซ่บๆอยู่เด้
แซ่บอีหลีโอ้แซ่บ
กับข้าวหลายอย่างอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้
มันเย็นแล้วยังเป่าอีกก็ได้
กันไว้เด้ เติมข้าวอยู่แบบ อืม
มันต้องอยู่แล้วธรรมชาตินะ
ลวกปงลวกผักลวกหญ้าเนาะ
ข้อยยังซื้อซื้อผักนะ
จะซื้อซุปปะ
อืม
คือยางอะเนาะ
ผักตะเบ็ด
ผักนี่นะเป็นไฟเบอร์ได้พี่น้อง
คอยอันอยากกินลวกนอคานะ
ถ้าไปตลาดมีแต่คือบ่แซ่บ
เช้านี้ฮะ
อืม
ถุงนี้มันบ่มีสลีบ่น้องค่ะ
นี่
อืม
กินบ่อ้าย
อืม
แหวะในมืออื่นมาก
อืม
มื้ออื่นเดี๋ยวขอใช้แล้วมาส่งหามามา
อืมซื้อ
เอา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 
ซื้อมาแกงเห็ดนะแซ่บเลยเห็ดปวก
เห็ดปวก
แซ่บหลาย
ดอกไฟมันจะเป็นวุบๆๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง นั่งลงกินซะก่อน คันแซ่บแล้วก็นั่งลงกินก่อน อ่ามาพริกแจ่วพริกดิบเผ็ดเนาะ
นั่งกินมันบ่ทันหมู่มันแสบแห้ง
ลุกซะเฮากะ อืมพี่น้อง กินข้าวหลายคนแซ่บ ลาบไก่เนาะ ขายดีเนาะกับข้าวอยู่ในหานะคนหลายๆ
หลายหลายคน
เอาคือเศร้าไว้แทน
เพิ่นจะกินลาบซี้นเด้
บ่ว่าจะยังอิ่มลาบซี้นอยู่
อืม
ทุเรียนนั่นสดจอยมันแห้งเลย
หืม
จนบ่ฮอดห้องเลย
เป็นหยัง
กินนะนะ
ตัวเรียน
เออ ดำ ไปป่าเพิ่งดูทุเรียนนะ ป่ากินจะกินทุเรียนเยอะ
กินหมดแหละบ่เลือก
เป็นจังไดอยู่บ่
เอาเว้ย โอ๊ยสุกจนเละข่อยสิว่า
อืม
มันเละโพด คันบ่กินให้เบิดมื้อนี้นะมื้ออื่นแฮ่งเละเอาไปปาดกินเลยปาดเลยใส่จานแล้วมาแบ่งกันกิน
ทุเรียนหมอนทอง
ไปถามว่าชุกบ่อืมจำสิชุกอ่ะ ไปหิวเลาะไปเลาะมาจนที่หอดวงเวียนอันกวางแล้วยังหิวกลับคืนไปอีกปุ่นใจธนาคารอีหยังเราจีนอีหยัง
ข่อยก็หาเจ้าเจ้าก็หาข่อย
หิวมาอีกบาทนี่
บ่รับก็พาข้อยไปตลาดแล้วค่อยเลือกเครื่องเลย
หมอดำค่ะโทรหายายเบยบ่ติดผัดมาโทรใส่ข่อยอ่าคือเจ้าโทรใส่กันแหละว่ะ
โทรมาเพิ่นบ่หาทางแอปกะ
เฮาจนหอดโรงเรียนกลางแล้วได้เฮาโทรหาอืมเจ
เพิ่นบ่มีสัญญาณ
ก็เลยบ่ย่างมาพี่เลย
ย่างกลับคืนอีกหอดบอนเก่า เป็นละอาย
ขนาดข่อยบ่กินทุเรียนนะมันสุกโพดนะข่อยจนปวดหัวเต็มเลย
มันสูงแฮง
อืม
มันชุกแห้งนะ